สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามกับคุณครูหญิงค่ะ วันนี้นะคะเราจะพบกันเป็นครั้งสุดท้ายในหน่วยการเรียนรู้หน่วยที่สี่เรื่องอาหารดีชีวีมีสุขกันค่ะ และวันนี้นะคะคุณครูจะพานักเรียนมาเล่นเกมเกี่ยวกับเนื้อหาการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้นี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นกันเลยค่ะ เกมนี้มีชื่อว่ากิจกรรมลับสมองประลองปัญญา ข้อแรกนะคะ คำในข้อใดเขียนผิด คะน้า ปอเปี๊ยะ ก๋วยเตี๋ยว ตอบได้ไหมคะ คำว่า ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ข้อที่สอง คำ ก่อน ออกเสียงวรรณยุกต์ใด สามัญ เอก โท คำว่าก่อนออกเสียงวรรณยุกต์เอกค่ะ คำว่าเช้า ออกเสียงวรรณยุกต์ใด เช้านะคะ ชอช้าง เป็นอักษรต่ำ ออกตรงตามรูปวรรณยุกต์ไหมนะ เสียงเอก เสียงโท เสียงตรี ออกเสียงใดคะเด็กๆ เสียงตรีค่ะ คำอ่านในข้อใดเขียนประวิสัญชนี ถนน อิสระ สบาย ถ้าเราคิดเป็นคำเขียน ลองนึกภาพสิคะ ว่าคำไหนจะมีรูปสระอะ คำตอบก็คือ อิสระค่ะ คำที่เราจะเขียนที่ถูกต้องนะคะ คือออ่าง สระอิ สอเสือ รอเรือ และสระอะค่ะ ส่วนคำว่าถนน และสบาย ออกเสียงอะ แต่ไม่มีรูปสระอะนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ ข้อใดเขียนถูกต้อง สะพรั่ง สบาย บะหมี่ ถ้านักเรียนจำข้อเมื่อสักครู่นี้ได้ นักเรียนก็จะตัดช้อยหนึ่งออกไปเลยนะคะ ซึ่งครูได้เฉลยแล้วว่าคำนั้นไม่มีสระอะนั่นเอง และข้อนี้นะคะ คำที่เขียนถูกต้องก็คือ คำว่า บะหมี่ค่ะ ซึ่งสบายนะคะ ไม่มีรูปสระอะ และคำว่า สะพรั่ง มีรูปสระอะ หรือประวิสัญชนีนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไปกี่ข้อคะเด็กๆ การบ้านวันนี้นะคะ คุณครูให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในใบงานที่คุณครูส่งไปให้นะคะ ในหน้าที่มีหัวข้อว่า คำที่ประวิสัญชนี และคำที่ไม่ประวิสัญชนีค่ะ ทำทุกหน้าเลยนะคะ อ้อ แล้วเราก็ยังมีแบบฝึกหัดทักษะภาษาที่ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งหน้านะคะ ต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ ให้นักเรียนคัดลายมือนั่นเองค่ะ อย่าลืมกลับไปเปิดดูกันนะคะเด็กๆ เราก็เรียนจบกันไปอย่างสมบูรณ์แล้วนะคะ กับการเรียนรู้ภาษาพาทีหน่วยที่สี่ เรื่องอาหารดีชีวีมีสุข สำหรับเรื่องนี้นะคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง เรื่องแรกก็คือ เรื่องของมาตราตัวสะกดนะคะ เราได้ทบทวนกันว่ามาตราตัวสะกดมีกี่มาตราอะไรบ้าง เรื่องที่สองนะคะ เรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ คือคำที่ประวิสัญชนีและไม่ประวิสัญชนี สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากให้เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาการเรียนรู้ที่เราได้เรียนรู้กันมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูคงต้องขอลานักเรียนไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ